ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดเริ่มต้นการเดินทางของ นู สกิน ในประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นสาขาที่ สิบเจ็ด ของโลก ตลอด ยี่สิบห้า ปีในไทย เราดำเนินธุรกิจด้วยพันธกิจ การเป็นพลังแห่งความดีที่แผ่ไปทั่วโลก เพื่อพัฒนาชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น ด้วยโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เหนือชั้น และด้วยวัฒนธรรมการช่วยเหลือกัน โอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ด้วยแผน Velocity ที่มอบความยืดหยุ่น และเติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์ในการทำธุรกิจ ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า และสนุกกับชีวิตได้เต็มที่ จึงไม่น่าแปลกใจที่วันนี้ นู สกิน ประเทศไทย ได้สร้างผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Circle of Excellence มาแล้วมากกว่า สามสิบห้า รหัส และในตำแหน่ง Executive Brand Director และ Presidential Director มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก รหัส ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม นู สกิน ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะวิจัยและพัฒนาสินค้า ที่ตอบโจทย์การดำเนินชีวิตในปัจจุบันและอนาคต สร้างยอดขายที่น่ามหัศจรรย์อย่างผลิตภัณฑ์ Life Pack ที่ขายในไทยไปแล้วกว่า สองล้านสี่แสน กล่อง หรือ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านเม็ด ถ้าเอาเม็ด Life Pack มาวางเรียงต่อกัน ก็จะยาวขนาดไปกับผิวโลกและอวกาศได้ถึง ห้ารอบเลยทีเดียว หรืออย่างเครื่องดื่มผลไม้ผสมชนิดเข้มข้น จี สาม ที่ขายในไทยไปมากกว่า หนึ่งล้านสองแสน ขวด หรือเกือบ หนึ่ง ล้านลิตร หากเอาขวด จี สาม มาวางต่อกันแล้วก็ สูงเท่ากับตึก เบิร์จคาลิฟา ที่สูงที่สุดของโลกที่ดูไบ มาเรียงต่อกัน สี่ร้อยสามสิบสาม ตึกเชียวนะ หรือแม้กระทั่ง เครื่อง Galvanic System ก็ขายในไทยไปแล้วมากกว่าแสนเครื่อง เยอะขนาดที่เฉลี่ยทุกอำเภอทั่วไทย ต้องมีคนใช้อย่างน้อยอำเภอละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่องเลยล่ะ นู สกิน ค้นพบ ageLOC เทคโนโลยีเอกสิทธิ์หนึ่งเดียว ที่ตรงเข้าจัดการลึกสุดถึงต้นเหตุของสัญญาณความเสื่อมชรา จนปัจจุบัน ageLOC มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ไม่พอ นู สกิน ยังเป็นแบรนด์ยอดขายด้าน Beauty Gadget อันดับหนึ่งของโลกถึง สี่ ปีซ้อน และยังได้รับรางวัลและการยอมรับในระดับสากลมากมาย ทั้งผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรา วัฒนธรรมการช่วยเหลือกัน เราแผ่ขยายพลังแห่งความดีของเราไปทั่วโลก ผ่านโครงการดีๆอย่าง Nourish the Children ที่เราร่วมกันบริจาคข้าวไวตามิลที่ นู สกิน พัฒนาขึ้นเพื่อมอบโอกาสให้เด็กที่ขาดสารอาหารทั่วโลก มีสุขภาพที่ดีขึ้น และโครงการดีๆอย่าง Children Heart Fund โครงการสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กที่พิการแต่กำเนิด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยในประเทศไทยเราได้ร่วมบริจาคเงิน สนับสนุนเงินในโครงการไปแล้วกว่า สี่สิบเก้า ล้านบาท ซึ่งช่วยให้เด็กรอดชีวิตไปแล้วมากกว่า หนึ่ง หมื่นสามพันห้าร้อย ราย ในทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มากไปกว่านั้น ตลอด ยี่สิบห้า ปีของ นู สกิน ประเทศไทย เรายังช่วยเหลือสังคม ผ่านความพยายามอีกมากมายตลอดมา นู สกิน ยังมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการเป็นบริษัทชั้นนำของโลก ด้านนวัตกรรมความงามและสุขภาพ ที่ขับเคลื่อนด้วยแพลตฟอร์ม เพื่อโอกาสทางธุรกิจ และนี่คือก้าวสำคัญที่ นู สกิน ได้ลงทุนอย่างมหาศาลกับเทคโนโลยีคลาวด์และสร้างแพลตฟอร์มที่ล้ำสมัย เชื่อมโยงการทำธุรกิจในเกือบ ห้าสิบ ตลาดทั่วโลก ผ่านเว็บไซต์สุดล้ำที่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ผ่านแอปพลิเคชัน และเครื่องมือดิจิทัลมากมาย ที่ช่วยให้ลูกค้า enjoy กับผลิตภัณฑ์ของเรา เชื่อมต่อ ไอ โอ ที กับ Beauty Gadget และสนุกกับการแบ่งปันประสบการณ์ทางโซเชียลมีเดีย นอกจากนี้เรายังมีเครื่องมือดิจิทัลที่ช่วยพาร์ทเนอร์ของเราในการทำธุรกิจ ไม่ใช่แค่เพียงในประเทศไทย แต่เชื่อมโยงขยายไปได้ทั่วโลก เรียกได้ว่ามีมือถือเครื่องเดียว ก็ทำธุรกิจ นู สกิน ได้ทุกที่ทุกเวลา คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นผู้นำ ก้าวไปในโลกอนาคตก่อนใคร ไปกับ นู สกิน